ใบที่สี่ใบที่ห้าตามชอบเลยแล้วแต่ขนาดที่ต้องการ ลูกโป่งพาสเทลเนี่ยจริงๆลูกเล็กหกนิ้วก็มีนะคะ ลูกโป่งใสเนี่ยเป็นลูกโป่งเนื้อยางนะคะ ปกติ bubble หรือว่าลูกโป่งใสที่เป็นเนื้อโบโบ bubble ที่เรานิยมกันตอนนี้ก็มีนะคะเขาจะเป็นเนื้อลูกโป่งพลาสติกอีกชนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังนิยม แล้วก็ใสปิ๊งเลยค่ะ อายุการใช้งานก็ได้นานกว่าลูกโป่งเนื้อยางนะจ๊ะนี่คือการเป่าลมธรรมดานะคะ ไม่ลอยนะคะ เพื่อนๆไม่ลอย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป่าเสร็จอะเราอาจจะต้องหาก้านหาจุดมัดไปทำหัวต้นหรือว่าเอาไปแขวนนะคะ ประดับริบบิ้นติดสติกเกอร์ข้อความได้ตามชอบ พอเป็นสีพาสเทลเนี่ยสีพาสเทลจะทำให้ดูรู้สึกว่าสบายตาอบอุ่นเนาะก็เป็นที่นิยมสำหรับตอนนี้เช่นกัน ใส่เข้าไปเรื่อยๆ ดูเพลินๆนะคะ เมื่อใส่ตามจำนวนที่ชอบแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆเป่าลูกใสให้ป่องตามที่ต้องการ แต่ว่าไซส์ในวิดีโอนี้เนี่ยถ้าเป็น